บอกอยู่
นางขมอกยืนมาแล้วมีเห็นเราล่ะ
แต่ว่ามันนี่ก็ได้อุ่นกับเรา
เออนั่นล่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าชีกกอกนะคะ เมื่อวานนี้ก็กลับไปดินน้ำเหล้าแล้วเราฮอนมีเฮอปะมาดูแม่เอ มาดูแม่เอ
เออเห็นนะฮะนั่นนั่นล่ะ
อ่า
ลนหนูแดงตัวนึง
กินข้าวก็โผล่แต่เช้าแท้
ลนหนูแดง
เอาอีน้อยเท่าเดซ่ะ
อยู่แต่ถุง
เอาเขาเมื่อพุนบ่เมื่อเอ็ดงานบ่มันเมื่อยเพิ่น
อืม เมื่อเอ็งงานละแม้มันจากกันลงมือว่านเนี่ย เมื่อปะอยู่พุ้นมันหนาว
เออดังไฟพี่ <laughs> คือได้หนู
ซื้อน้ำยาอีเบลในหึงแต่เขามาปีใหม่พู
โอ
แต่ฟักล่ะฟักเอ็นลาบหล่นเอา
้ เขาอีเวียก็มาเนาะมึงปีใหม่นะ
มา กันก็ว่ายากันก็เบิดแล้วยังไปเอาอยู่พละกลางเว้นละ เอาเปล่า
ไปพร้อมเดียปะเขาบ่เอพาไปก็มีไปขี่มอเตอร์ไซค์ได้
เคยจะเถียงผัว
ยังไปเนาะ
อืม
ก็ก็มีไปเลยอัน
ตอนเช้านะหมอเนี่ยนะลงมา
บ่
สามสี่โมงผัวสี่โมง
จังไปเอาเนาะ
อืม
เฮาบ่เอพาไปกันก็ขี้คร้านขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็หน้าปะนี่
เมื่อคืนนี่นะมันมีหนาวกระโดนนะ
บ่
อืมแต่ฝนตก
กันมึนมือมึนกลางคืนแล้วนอนมึนมือแล้วก็เจ็บละแยมเอ้ยแม่ก็เป็นเบาหวานแล้วบ่
มึน มึน จักแล้ว ตีนนี่เมื่อคืนนี่นะกันนะลูกโนดน้ำมือนี้แล้วกันเจ็บเบิด จนกันไม่เจียวเขากระเทมเมื่อคืนว่าเราเจียวกระเทมไว้กันลูกเอ็นเขาไม่ได้
อืม บ่ ข้าวผู้เข้าก็ขอบ่สู่ข้าวแต่
เห็นบ่ ข้าวอีเต้
บ่
พอคอมาข้าวแข็งกินไม่ได้ได้ไปขาย
เอา แข็ง
เราเช้า
ไปเอาข้าวปุไปเอาซิเลย
ข้าวทางโงนว่านเฮ้อจะทงอะไรเอาข้าวเจ้าไปสุ่มเดี๋ยว
แล้วกินไม่ได้เลย
มานึ่งแหละ ตุ๊บตับ
อืม
เลยเอาไปขายเฉย เก้าสิบเก้ากระสอบ
ขายชื่อ อันละผักอันนี้น่ะสู่ป่งแล้วบ่บ้านเฮานะผักกระเดานะ
ผักกระเดานะเขาเพราะ
ฮอก
เออ
แต่ว่าอยู่โรงเรียนฮันป่งล่ะ
วัดเนี่ย เล่นทำไม
งามนะมันว่าอยู่โรงเรียน
โรงเรียนอันสยามนี่นะบ่พอแต่
อืม
เออสองสามตุนบ่
รุ่นนี้อ่ะ
บ่
มันก็ไม่ใจเป็น
เออมันเป็นอันนั้นมันมันเป็นแต่หัวปีเนาะ
อืมเป็นแล้ว
วัดก็เป็นเรื่องวัดก็สูง
มันสูงแต่โรงเรียนน่ะต่ำบ่ตาแต่
อืม
เราต่ำกับไม่ต่ำก็โดนละ
มันเห็น มันเห็นได้อยู่มันตีตั้มมันทำมันได้อยู่
ซื้อรถแต่ด้วยอันนี้ยังสั้น
อืม
ทำเงาไม้เท่านั้นนะตาม
อยู่นี่
บ่
น้ำกินนี่กันครับ
ไปตลาดแหละ ซื้ออยู่แต่ตลาดน่ะมัดละสิบบาทแต่ตลาดบ่นอนน่ะ
เออมัดละสิบ
อืม
นะสิบบาทละนี่ก็ซื้อ
อืม
พอดีงานหกไปมันมันแต่
จังว่าบ้านเฮาแล้วคำมันหลายต้นแล้วเต้นของไปเท่าเต้นนี้ก็ได้เลยเนาะตอนนั้นน่ะ
หืม
แต่หลังน่ะบักแหละ
บักตั้งสมัยเลย
ว่าก็เถอะ
ก็หลายปีแล้ว
บ่ บ่ ต้นผักเน่าก็มีตัดอ้อแล้วเป็นคือเบิดละเฮ้ยนั่นน่ะ
เพิ่แล้วเขาร้อยเพิ่เขาตัดลงแล้วสุมไฟเผาเลยให้มันต่ำเลยให้มันโป่งใหม่
อืม
คนมันไม่มอง
ห้องไปเท่าแล้วบ่ปุนั่นน่ะ
เออ
ไม่มีทางลงเนาะ
ให้พาโข
พาขอฟันฟันลงเนาะแล้วมันก็โป่งแล้วก็กินยอดมันล่ะ
อืม ซื้อสูตรเขาอีย้อมมั้งนี่ มาเอ็มเลนมาซื้อกับเขามาหากับเขาไม่ได้
ตอนมือเอาเอาเรามือไปขายของมาเอาเลย
อืม
ย้อมไปขายของมากพอดีไปวะ
อืม
เอา
ไปอีละอีหลุด มาเราตูมแล้วได้เงินใช่ไหม
อืม
ได้เงินไปตลาดค่ะ
มันพูดแบบนี้
อืม
อืมมันพูด
ถ้าไปสายนะเอายากันไปแต่เช้าพัดหมอกันเอิ้นหา
อืม โอ้อีโรดบ่เมื่อกี้นี่น่ะ
โอ้เพื่อนไหม
อืม
เขาว่ามันเป็นอันนั้นดีแล้วบ่
แล้วมันก็ไปอยู่แล้ว
มันก็ดีแม่ไปเนี่ยกัน
มันเป็นหอบนั่น
บ่อันลูกมันเดะซะ
ดูมาเขามือได้พอเอามือได้เหิง
เอามือมันได้ ไม่รถเดียวได้ เอามือละ
บ่
บักอันนั้นมาเอาพอมันน่ะ
บ่
จักบักเพลอไม่จักซื้อผูมัน
โอ้มาเอาแล้วเมื่อแล้วมาอยู่นั่นนั่นเนี่ย
อืมแล้วก็บักเลนะก็มือได้ปิดเทอมแล้วก็มือก็ไม่ได้มาเลยได้บักเลกะ
เอาบ่ เออไปหมดล่ะ
เบอร์พุนเบิดเดี๋ยวเท่ามันวะ
บ่ บักเล่ก็มาอยู่นำพอมัน
อืม ไม่มาเลยบักเล
เฮ้ยบักเล่กับอันบักอันนี้พออันเดียวอยู่บ่
บ่แล้วคนละพอ
ล้มนี่บ่
โอ
บัก้เลนะบักย่อม
บักยม ตัวกันจ้างอันกูดขี้โง่นั่นน่ะมา
บักย่อมบักยอดบักพะเลอโผมันหลาย
อืม
ถ้ามีวิทย์ร้อยเอ็ดอยู่ร้อยเอ็ดคือเก่า
เราอีกคือ
บัก
เท่ากรีดยางบ่แม่น
มีได้กรีดมันนี่
พักบ่
อืม ไปพักสองอาทิตย์หนึ่ง
เออเขาบอกเอกว่านั่นน่ะละพักสองกินหนึ่งเบอร์มันหล่น
มันไม่ได้อ้อ มันไม่ได้อ้อ
เบอร์มันหล่น
มาพักสอง บ้านหรือพวกเขาขายบ้าน
จักราคาเป็นเท่าเนเลยแล้วอย่าง
แล้ว คือก่อนนะสามสิบสามสิบสามปลาย ถ้ากินอะไร
บ่
ชุดนี้ไหนยังเงินวะ
มีทางไป
สามเขาต้องเพิ่มเยอะไหมสามสิบสี่
อ้าโหมันเพิ่นโหมันอันนั้น
ผมเพ้อ
เพิ่ออันนั้น
เอาแค่บ้านนั้นมาแล้วขอแน่ขอซื้อแน่ว่าฉัน
เพิ่อนะบ่
ในบ้านนั้นอืม อีนายอันนั้นเคยมาเอสเทอมสวยขึ้นในออฟดอกกันและขายคือสิเอาเอาสองหัวเอาสักบาทเอาเซซ่าบาทเอาต่างคือ
เออ เออเพิ่อบ้านเฮา
เอาไปเอ็ดแนวเพิ่นว่า
อืม
เพื่อโบราณได้ตัวเว้า
เพิ่อโบราณเพิ่อจีนล่ะว่ะ
แม่นจีนอยู่บ่
อันของไม่เท่าปู่ตะกามเป็นโหโยกโยกขึ้นไปนั่นล่ะว่ะ
อืม ว่าละลงตลาดแต่ก่อนได้
แต่เก้าแล้วเท่าเอ็ดของขายเนาะตอนเช้าแล้วกัน
เออกันเอ็ดพูดเช้าแล้วกันเมย แล้วว่าเจ็บแขนเจ็บหาง
มันหนาว
ตอนเมื่อคืนเนาะ
แล้วไม่ได้พ่ออยู่เลยนะโหยเฮินไปเท่านะหางเลย
อืม มาพวกเราเขามันไว้
เฮินนั้นก็หางเฮินนี้ก็หางเฮินนั้นก็หางสามหลังแล้วหางเบิด
ไม่ได้เพื่ออยู่แล้ว อันจะเอ็ดบุญก็จะเอ็ดจะเอ็ดจะเอ็ดชมก็เราจะเอ็ดแต่ได้ยันไม่ได้เอ็ดบุญอีพอเรา
อืม
อะไปน้ำเดียวสิล่ะ
ไปอยู่น้ำเดียวสิ
คือเสื้ออัน เราตายเนาะ ไปเผาก็ยังเฮงเดียวอยู่มันมองอีพอเท่ามา
อยู่น้ำเดียวนะกลับไปอยู่น้ำเดียวสิ
อืมไปอยู่น้ำเดียวขึ้นฮอดเดียว
อืม
มันไม่คิดว่าเราละไปไหวป่านนั้น
ทำไม่เท่ากับพ่อเท่า นั่นล่ะ
เรายังลุกได้ไปเป็นอยู่ยังมานอนไม่ได้พอเดินน่ะเราก็ไปพร้อม
อืม
นอนติดเตียงคักมาฮอดบ่สองอาทิตย์สามอาทิตย์ กันไปนอนเฝ้าแต่ละคืน
อืม
ลูกชายมานอนนำวันที่สิบห้าวันที่สิบหกก็แม่นเราตาย
อืม
โอ้ยแต่ว่าลูกชายมานอนนำคืนเดียวเราไปพร้อมเนาะว่ะ ยานลูกชายทุกข์แท้
อืม เออมาลำไยปีนี้เป็นเลย
อืม
เป็นเป็นซออยู่
ไม่เว้นได้เท่าแล้วมะ
ของการก็เป็นอยู่ว่า
มีเป็น
หลายปีแล้วไม่ได้เป็น
ก่อนก็สองปีแล้วเนี่ย เท่าแหละมันต้องเราก็ได้ตัดลงดอก
อันนี้ก็เยอะอุ่นไม่ได้ดังไฟฟืน ดังไฟยาง
เอาเตียงแต่นั้นเฮาอยู่หรือเธอเตียงอันนั้นแหละตัวเตียงโรงพยาบาล
เอออยู่เตอเตียงนะแล้วแล้วก็ดังไฟยางได้
คนเล่าละเป็นนี่ก็มันหนาวมื้อนั้นน่ะหนาว
อืม
แล้วก็เป็นนะ
หนาวแล้วเป็นเลยเนาะ
เป็นแล้วไปเยี่ยมเยี่ยมกลางเว้นแล้วกัน กันนะเป็นนั่นนั่นกันลุกไม่ได้กันกันหนาวเราอะนะกันหนาวกันจัง
อืม
มือนี่ก็จับเพื่อก็จับไม่ได้ละ แควมานะก็อืมนอนอยู่กับแควมา
มันเราเป็นแล้วเนาะ
แควมาแล้วผู้นะก็เอาเสื้อแล้วเอาเฮาป้าแล้วลุดเอายายคือลุด
อืม
เอาเฮาอีเอาเฮาอีก็เราเอาเฮาไม่ได้ได้แบบ ก็เท่าตนเล็กก็ไม่ได้ไปเนาะขายของละ
อืม
อีเบนมาแต่โรงเรียนเนาะ
อืม
ไม่ได้ไปถึงมันนั้นอีเบนเฮาไปเบิ้งวันอาทิตย์
เบียนเฮาไปจอบเบิ่ง
อีเบนแล้วเฮาไปเฮาไปเบิ้งแล้วปะเราน่ะสิเบเบล
อืม
ไปเบเบลแล้วเป็นอย่างนั้นอีเบนให้บัดนี้ เขาแล้วพาไปโรงพยาบาลมื้อนั้นละส่งสกุลส่งมุกเลย
อืม
วันอาทิตย์นะ ตะกี้ว่าถ้าไปวันจันทร์บักบัดว่านะ อีเบนน่ะจุบจะได้อีเบนน่ะรู้จักความอืม
น้อยมันเว้านะอัน นอนแล้วปลุกนอนแล้วปลุกแล้วค่อยแล้วมีนอนสิค่อยแล้วลุกมานั่งดิ้นโทรศัพท์ ถ้าให้เราซื้อมันว่านั่นแหละ
อืมแล้วว่า
ตีหนึ่งเลยจังได้นอนมันบอกป้าเท่าก็น้อยนี่ก็หูจักความนะเบนเลย
โอ้ยซื้อผ้าก็มันซักเฮอเด้อต้มข้าวต้มน้ำปอนเห็นเราเยอะข้าวต้มกะ
อืม อืมเอ็ดทั้งหมดเนาะ
อืมอีเบนสิละได้บุญเนอะเอ้ยรู้จักความ
อืม
ไม่ได้นอนละคืนวานเสือเพื่อพอมันละมั้งมานอนเฝ้า
มันถามพอมันเป็นนั่นเลยพอมานอนเฝ้าอีแม่เบ็ดอี
ยาย
ย่า
โดนเราลูกได้ไปเป็นก็เอาเสื้อผ้ามาซักเฮ้อมาตะ
อืม
เห็นว่าไม่สำบายก็กินบอกข้าวต้มยายกินมือต้มมาเฮ้อ
อืม
อีเบนหูจักความเด้อ
อืมอีเพชรเจอเราว่าไม่ได้พอมีเอ็ดเพลอเราว่าโอ้
ละเอ็ดเพนเหลือตัวสามมันก็ยังไม่ล้าง
อืม
เป็นละมาล้างเฮ้อตัวสามค่ะ มันหูจักความได้
แต่เก่าแล้วจะอุ่นมาเสื้อบานมันแล้วจะอุ่นมาเสื้อบานไม่ได้
เออจนยาคู่แล้วเฮาไปเยี่ยมแล้วยาคู่น่ะได้มาเยี่ยม
เลี้ยงลาวนะจ๊ะ
อาจารย์บุญมาก็มาเยี่ยมแล้ว
อืม
มื้อนั้นก็ครูบาน้อยมาเยี่ยม
อืม
เรามีคือเก่าแล้วเดี๋ยวนี้นะไปเบิ่งค่ะเรามีคือเก่าได้กินก็ว่าไม่ได้กิน
นั่นแหละ นั่นแหละก็ยังไงมาดูดูแม่เอ๊ะมาดูมาดูแหละ
อืม
ค่อยไปหาถ่ายคลิปคนเดินละอีเบนมาพอดีนะอีเบนเอ็ดเฮอ
อ่า
ยังไม่ได้หาไปเบิ่งเราเลย กินข้าวจะก่อนยังหาไปเบิ่ง
เจ็บมันจะเจ็บไปเจ็บกันว่ากันไม่ได้กินเพื่อกันกินก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานนี่นะ
อันบักเอวนะโหโปรตีนมันน่ะคือบ้าใหญ่
เอนะลูกเกา
เออแล้วมันเรากินไม่ได้เลยก๋วยเตี๋ยวก็เพนน้ำ น้ำซุปยอดผัก
เขาก็เฮอคาล่ำแน่นั้นละมันพัดเห็นไข้ๆพัดไปกินเหล้ากินเหล้าไปเจ็บมาอีละมันเว้าเราก็เยอะตัวเว้า
ไก่ ข้าวล่ำเมิด อืม เออแล้วแต่ว่าเหล้าก็เท่ากันไม่ต้องกินดิเอ้ยก็ทรมาน
เห็นข้าวล่ำได้นะคือเขาเฮอข้าวล่ำยอดพักกับเครื่องในสัตว์
อืมแล้วก็เออเครื่องในสัตว์แล้วก็
โหเครื่องใน โพกไก่โพกเปลือนี่มีคือกินอันโลกเก่านะ
มีเฮากินเหล้า ตีนมันละโตโปรตีนมันละบักใหญ่แล้วกันเห็นเมื่อวานก็จะตกอยู่อ้าถ้าเป็นผู้เอง
อีตาอันนะผูอีสีนะศูนย์มาเกงนะ
เป็นคือเดียวบ่นั่นล่ะ
เราเป็นลูกเก๋ามื้อนั้นน่ะไปแล้วกันน่ะไปโจดดินน้ำเขา ไปดินกับลูกเขยปลาแหละ
อืม
ไปแล้วไปเป็นบ่เลอใส่มากันเท้าคำขี้เหร่ไปย่างได้เป้ไปแล้วก้อยโอนไปเลยเจ้าเป็นบ่เลอนั่นน่ะ
อืม อืม
โอ้ยเจ็บในนี้โรคเกาเราเว้า อ่ะเจ้าลองไปฉีดเบิ่งดูยากันก็ว่า
อืม เออที่ยา
เปยึบเปยึบอีแหละไปซีดบัดนี้โทรคือหมอมาซีดเฮ้อเราเว้ามาละซีดตื่นมาละที่แม่กระเท้า
เออดีเด้อ
เฮ้ยเป็นแนวเลอแต่ว่ามื้อนี้คือปล่อยละแม่กระเท้าน่ะโอ้ยดีอีหลีเราเว้า
อืม
เจ้าละเมื่อกรุงเทพแล้วไปซีดซ้ำอีเด้อตัวเว้า
อืม
ก็ว่าเบิ่งกันละจนเว้าเราลดลง เปจนโอนแม่กันเท้าบาดค้ำขี้เหร่
อืม
เจอตื่นมาแล้วฉีดยาแล้วเบาแล้วเราเว้า
กันก็โตไปนี่นะไก่นะกันแล้วไม่กินเนาะเขาว่าไก่
ตูไม่ได้กินไก่ได้ตูนะ
มันกินไก่เมื่อวานมันซื้อราคาจนมันคัดอันนี้
มื้อนะมื้อตูไปมื้อนำแม่เบนเขาแม่เบนซื้อไก่เนาะ กันละว่ากันนะไม่กินไก่กันละกินปลาส้มได้อยู่บ่ปลาส้มห่อหมูห่อเปลือกนะ
อืม
ไปแล้วพอดีกินข้าวอยู่วัดเลยไม่ได้กินน้ำเขา ส้มหมูนะ
อืม
เอาตำมาโทถูไม่กินได้ไก่นะ
เมื่อนะสูตรเฮานี่นะมันพฤหัส
เออสุด สุดวังหันป้าเดี๋ยวไปล่ำเบิดสิอย่างตัวแม่อาชีนั่นกับ ไปจิ๋วจากแม่อาชีมันฝะอยู่บ่แม่เบนก็ไปกันก็ไปแม่โอก็ไปโอ้ยแม่โอไม่ได้ไปเนาะ
อืม
แม่โอไปอัน รับจ้างเอาไม่ได้เพื่อลงวัดเลยล่ะเมื่อนั้นนะ
อืม
ไปจิ๋วผู้เดียวละ คำที่แรกวัดกับแม่เบนไม่ได้โบ๊ะนั่นนะ ไม่ได้โบ๊ะอะไรบัดนี้บัดละไปตีห้าตีห้ายังแม่พีมาโบ๊ะ
อืม เขาบอกเขาไป
เออก็ก็ไม่โบ๊ะเด้อท่านได้ล้างเอาน้ากับเอ็ดกับเขา
เขาไปโรงเรียนแล้วเด้อ
เอ็ดกับเขาไปอันเอ็ดกับเขาขายมาลงวัดพร้อมมาโบ๊ะก็เต้ยล้างนาก็ไปเลย
ว่า
รถนักเลงเขาก็ไปแล้วครูมาเอา
อ้าวอ้าวอ้าว อ่ะสวัสดีครับก่อนนักเรียนสวัสดีครับโอ้ย นักเรียนใส่ชุดไหนไหนโอเด้
อิงยังไม่มา
อิงเด้ อิงไปนอนไห้บ่
อิงอายุเฮือนอะไรยังไม่ออกมาอิงเอ้ยรถมาละเด้อ
อิงเอ้ย อิง รถมาแล้ว
เด้อมาละเด้อ
เอื้อนไหมเอื้อนเพื่อนไหม เอาน้ำไปกินจากบ้าน
เอาน้ำคนละ
เออวันนี้วันอะไรทำไมใส่หมวกอันนี้นะ
อืม
วันอะไรลูก
ลูกเสือ
วันลูกเสือเหรอเสือน้อยบ่อันนี้เสือน้อย ดูอิงอิงอิงออกมา
เออ
อ่าพี่เบนเป็นอะไรย่ายนะเบน
หลับอยู่ไม่ตื่น
ยังไม่ตื่นบ่เออเพื่อนอนเฝ้าเมื่อคืนนี่นะ
เมื่อคืนนี้พอนอน
บ่ เออพอมันนอนเมื่อคืน
ที่พอนอน พี่สาวมันละไม่ได้อันนั้นได้เหล่นเด้มันหนูตอกกันที
เอาก็ยังว่าเฮ้ยเบนนอนเลยเบนพัดกังเงียนพัดมันพัด เล่นหนังสือมันก็จะรับแล้วเขาว่านี่แหละแล้วพอมันมานอน เอาเสื้อลูกเสื้อกระเป๋าแม่
เบาพื้นมันเถอะมันวันเสาร์อาทิตย์ได้มันอยู่เว้นเนาะ
เออมันอยู่นำเสียเสาร์อาทิตย์และวันธรรมดาแล้วมันอันนั้น
เออ โอ้ตัวเขาก็ตุ่นมาแล้วเป็นแล้ว
อืม นี่เบนหน่อยกินปิ้งปลาปลาแห้งไปแกงเสื้อเผื่อหน่อย
อิงยังไม่มา
อิงเอ้ย รถมาแล้ว
อิงฟ้า
อิงสา อิงสาบ่อิงเอ้ย <laughs> อ้าวทิพข้าวไปพร้อมบ่เบน
ลิ้นน่ะไม่ได้กินข้าวเสา
บ่
นี่ยาแต้มเด็กกับข้าวเพื่อเด็ก
แน่รอ
เอาขวดน้ำไปด้วยแล้วก็ช้อน
เอาขวดน้ำ ไปอะไรนะ
ไปกินอยู่โรงอาหาร
ไปกินอยู่โรงเรียน วันนี้สอบไหม
ชอบ
ภาวิชาอะไรลูก
ภาษาไทย
ภาษาไทยอีก เบนสอบบ่เบน
เออ
เบิดเบิดโรงเรียนเลยบ่
แล้วแต่ครูอันละสอบเพื่อสอบตอนเลยนะว่ามันเป็นกลางภาค
เป็นกลางภาค
อืม
เพชรได้สอบบ่ ไปซื้อกินอยู่โรงเรียนบ่ อันกินอยู่โรงเรียนได้อยู่บ่
เราไปซื้อแถวนั้นละ
ก็พายติบข้าวไปส่งให้น้อง
ปะหมู่ซื้อเอา
อิงเอ้ยรถมาแล้ว เอามันยังมีมันมีไปบ่อิง
แต่เขามีขายกับข้าวเลยมันมีพัด
ยาแต้มมีสบายเจ็บแข้งเจ็บขาแล้วจนมีเอสกับข้าวมันนี่นะ
อืม อันซื้อหมูอันนั้นน่ะแซ่บอยู่ได้แย้มเท่าซื้อมาปิ้งขายตอนนั้นน่ะ
ปีหมูบ่
เออหมูเพิ่นเลยว่าเท่าเอ็ดอันหมูหมูหมูเขาเอ็ดส้มน่ะนะ
อิงมาแล้ว
อิงมาแล้วเร็วๆรถมาแล้วอิงเอ้ย
แหนมนะบ่
เออแหนมนะแซ่บ
แหนมหมู
อ่า
โอ้
เฮาเฮาไปเล่าน้ำขาวแล้วมาปิ้งแล้ววะ
เออ
แหนมหมู
ไปยูอิงนะฮะแต่งตัวช้า
<laughs> บ่
แต่ละลุกแต่ละมือต้องลุกแต่เช้าอะไรนะรถคู่มาตลอด ได้กินอยู่บ่เขาน่ะ
<laughs>
เออ
อืม
แต่ก็เริ่มลงตลาดดีกะ
หน้าตาพัดอันหน้าตาพัดคมคมพัดโอ้โห <laughs> อิงมาพี่
หน้าตามาทั้งพี่หุ่นไปทั้งพ่อโอ้ยหุ่นไปทั้งแม่
<laughs> มันทำไมง่ายก็อาชีพล่ะ
รถประดำเธอมา
ไปแล้วเก็บต้นจำปาขึ้นรถ
ซื้อกับเขาซื้อกับเขา
อาชีพเฮาทางนาบ่
ตั้งหน้าเด้งนะ
เออ
ซื้อกับข้าวยาเต้ไปกินโรงเรียนที่นี้บางวันนี้ยาเต้จะไปกับข้าว
อ่า
เพราะว่าน่ะผัดกะเพรา ผัก
เออ
ก็ได้แล้วทำสีกับข้าวไปยุ่ง
โอ้ยเด็กน้อยเฮานาเบิด
เออเด็ก
<laughs> ผู้ใหญ่ทางหลัง อ่าไป
เบิ่งขนมป้าดำก้อน
ป้าดำมาผู้เดียวบ่
เออมาผู้เดียวบักลายบักลอยมีมาโต
โอ้ไอ้พ่อยเด้อจ้ะ โอ้ <laughs>
ช่วยเด้บอกปลาออกมาบ่โอ้แบบแดดถูไปเอ๊ะหนาวเด้
ไปแล้วนะคะแกงต้นจำปาสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจย่าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ